สำนักงานที่ดินจังหวัดระยองสาขาบ้านค่าย เป็นหน่วยงานราชการสังกัดกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย มีพื้นที่รับผิดชอบในเขตอำเภอบ้านค่ายและอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 29 คน ภายใต้การนำของนายสิทธิชัย สุทธศรี เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดระยองสาขาบ้านค่าย ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาทั้งด้านการบริการและบุคลากร ให้ทันยุคสมัย แห่งนวัตกรรม 5G การขับเคลื่อนยกระดับไปสู่ Thailand 4.0 รวมถึงการพัฒนาให้สอดคล้อง เป็นไปตามความต้องการ และความคาดหวังของประชาชน สำนักงานของเราเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยไม่หยุดพักเที่ยง มีเส้นทางคมนาคม และระบบบริการสาธารณะที่สะดวก ป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางชัดเจน เจ้าหน้าที่มีป้ายชื่อผู้ให้บริการชัดเจน การออกแบบพื้นที่ใช้งานได้สะดวก แสงสว่างเพียงพอ บอกจุดสำคัญหรืออันตราย จัดสิ่งอำนวยความสะดวก ห้องน้ำสะอาดถูกสุขลักษณะ เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน กรมอนามัย พร้อมรองรับบริการสำหรับทุกเพศ All Gender Restroom ระบบคิวเป็นธรรม จุดแรกรับมีเจ้าหน้าที่ช่วยอำนวยความสะดวก จุดประชาสัมพันธ์ ป้ายแสดงขั้นตอนงานบริการ เข้าถึงได้สะดวก สามารถมองเห็นได้ชัดเจน จุดประเมินความพึงพอใจในรูปแบบเอกสาร และสแกน QR Code กำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ ในบริเวณที่เหมาะสม เพิ่มพื้นที่สีเขียวกับสวนหย่อมสนามหญ้า ต้นไม้ร่มรื่น ทุกคนสามารถใช้งานร่วมกันตามแนวคิดอารยสถาปัตย์ Universal Design โดยคำนึงถึงบุคคลพิเศษเป็นสำคัญ สำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ และพระภิกษุสามเณร โดยจัดให้มีที่จอดรถ ทางลาด สถานที่ติดต่อเป็นพิเศษ ป้ายแสดงอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวก ห้องน้ำสำหรับผู้พิการ และประตูอัตโนมัติ ส่งเสริมสร้างการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยการคัดแยกขยะอินทรีย์ และสนับสนุนแนวคิด Zero Waste สนองนโยบายกระทรวงมหาดไทย โดยการปลูกผักสวนครัว เพิ่มพื้นที่สีเขียว แบ่งปันพืชผลให้กับประชาชน การใช้พลังงานทดแทน โซลาร์เซลล์ เลือกใช้อุปกรณ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และป้ายรณรงค์ต่างๆ ภารกิจของหน่วยงาน ดำเนินการตามประมวลกฎหมายที่ดิน การบริการด้านข้อมูลข่าวสาร คู่มือสำหรับประชาชน ข้อมูลบนเว็บไซต์ของหน่วยงาน การใช้ระบบเผยแพร่ประกาศผ่านอินเทอร์เน็ต e-Land Announcement เพื่อให้ประชาชนสืบค้นได้เอง มีศูนย์รับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านช่องทางต่างๆ มีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่าย สะดวกรวดเร็ว แผนผังแสดงจุดบริการต่างๆ โดยแบ่งงานเป็น 3 ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายทะเบียน จุดบริการที่ 1 ประชาสัมพันธ์และรับบัตรคิว จุดบริการที่ 2 สอบสวนสิทธิ์ จุดบริการที่ 3 ชำระเงิน และจุดบริการที่ 4 จดทะเบียนหรือรับโฉนดที่ดิน ฝ่ายรังวัด ขั้นตอนที่ 1 ยื่นคำขอรังวัด ขั้นตอนที่ 2 ทำการนัดรังวัด ขั้นตอนที่ 3 ชำระค่าใช้จ่ายในการรังวัด และขั้นตอนที่ 4 รับใบนัดรังวัด ฝ่ายอำนวยการรับส่งหนังสือบริการงานทั่วไป การจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ ครอบคลุมถูกต้องและทันสมัย ทั้งรูปแบบดิจิทัลและรูปเล่ม เพื่อให้ได้รับประโยชน์มากที่สุดในการให้บริการ อำนวยความสะดวกเกี่ยวกับงานที่ดินแก่ประชาชน การบริการผ่านระบบออนไลน์เพื่อการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ตามโครงการพัฒนาระบบสารสนเทศที่ดินระยะ 2 ของกรมที่ดิน การจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมต่างสำนักงานแบบออนไลน์ สะดวก สบาย รวดเร็ว ลดการเดินทางของผู้รับบริการ ระบบสารสนเทศ Smart Land Application แอปเดียวจบครบทุกเรื่องที่ดิน ทั้งการจองคิว นัดจดทะเบียน และนัดรังวัดล่วงหน้า ผ่านระบบ EQLand สอบถามราคาประเมิน ค่าใช้จ่ายในการรังวัด คิวรังวัด การค้นหารูปแบบแปลงที่ดินผ่านระบบ LandMap ระบบ LandFact การให้บริการในนิติกรรม การตรวจสอบหลักทรัพย์ การประเมินราคาทุนทรัพย์ และการขอสำเนาภาพลักษณ์เอกสารสิทธิ์ การเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานภายนอกกับกรมการปกครอง สำนักงานทะเบียนราษฎร สามารถเข้าตรวจสอบข้อมูลบุคคลตามเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้อย่างรวดเร็วและสะดวก ระบบโครงข่ายการรังวัดด้วยดาวเทียมแบบจลน์ หรือ RTK GNSS Network ให้ผลที่แม่นยำถูกต้องและรวดเร็ว การรับชำระเงินด้วยระบบ EDC ผ่านบัตรเดบิต บัตรเครดิต หรือสแกน QR Code สร้างความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยสู่สังคมไร้เงินสด และมีบริการชำระค่ารังวัดผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ Easy Life by ePayment 3 ช่องทางคือ 1. ใบแจ้งชำระเงิน Bill Payment 2. ชำระด้วยเงินสดที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส 3. e-receipt ระบบรับชำระเงินกลางของภาครัฐ สำหรับติดต่อ รับเรื่อง เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชน และหน่วยงานต่างๆ ผ่านทางช่องทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ Email address ryg-bankhai@dol.go.th หรือติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 038 641 7 นอกจากนี้เรายังมีโครงการยกระดับการให้บริการ Fast Track สำหรับผู้สูงวัย ผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และพระภิกษุสงฆ์สามเณร ให้ความสำคัญกับกลุ่มบุคคลพิเศษ การแจกแพ็คลิงก์ในการประสานงานกรณีมีผู้เข้ารับบริการจำนวนมาก เพื่อลดความแออัดภายในสำนักงาน โดยสามารถไปพักรอณจุดพักผ่อนได้ตามมุมต่างๆ ช่วยในการผ่อนคลายความตึงเครียดลงได้ การตรวจสอบคำถาม การร้องเรียนผ่านช่องทาง Google Reviews โดยนำความคิดเห็นของประชาชนมาแก้ไขเพื่อการปรับปรุงและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เรามีการถอดแบบสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ แยกตามกลุ่มตัวอย่าง ผ่านกระบวนการวิเคราะห์ เพื่อนำมาแก้ไขปัญหา ปรับปรุงพัฒนาการให้บริการ ทั้งนี้มีการออกคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน ศูนย์ราชการสะดวก ตรวจติดตามผลการดำเนินงาน พร้อมเสนอการปรับปรุงพัฒนาการบริการให้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง โครงการลดขั้นตอนและระยะเวลาปฏิบัติงาน 1. กระบวนการยื่นคำขอรับรองราคาประเมินที่ดิน 2. กระบวนการจดทะเบียนไถ่ถอนจำนอง 3. กระบวนการรับทราบผลการรังวัดสอบเขตที่ดิน การปฏิบัติการเชิงรุก มีกลไกการรับฟังและตอบสนอง ข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ รวมทั้งระบบการติดตามและแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน ทั้งคณะกรรมการการตรวจสอบ ชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ให้ยุติโดยเร็วอย่างมีประสิทธิภาพ การรับเรื่องร้องเรียนผ่านทางโทรศัพท์หรือศูนย์ฮอตไลน์ และช่องทางอื่น ๆ ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ ในการเตรียมความพร้อมกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉิน หรือภัยพิบัติ มีการฝึกซ้อมแผนอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการตรวจสอบระบบไฟฟ้า พร้อมทั้งอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิต และทรัพย์สินของทางราชการ การให้ความช่วยเหลือประชาชนที่มาติดต่อหากเกิดเป็นลมหมดสติ ด้วยเครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ AED ซึ่งเจ้าหน้าที่ของเราทุกคนผ่านการฝึกอบรมจากผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะ การเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงาน โดยการจัดฝึกอบรม สัมมนาระดมสมอง จัดทำคู่มือ การสอนแนะงาน เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และกำหนดทิศทางการปฏิบัติงานไปในทิศทางเดียวกัน การอบรมด้วยวิธีแอปพลิเคชัน Zoom Web Conference มีไลน์กลุ่มเพื่อปรึกษาหารือ ทั้งยังมีการใช้เครื่องแปลภาษาสำหรับการให้บริการราษฎรชาวต่างชาติ การสำรวจความพึงพอใจของประชาชน โดยมีการถอดแบบสำรวจเป็นเอกสาร การคำนวณกลุ่มตัวอย่าง จากทาโร่ ยามาเนะ และการสำรวจอิเล็กทรอนิกส์สแกน QR Code ในปีพุทธศักราช 2567 สรุปความพึงพอใจของผู้รับบริการ เฉลี่ยภาพรวมในรอบปีร้อยละ 95 และในรูปแบบ QR Code ที่น่าเชื่อถือของกรมที่ดินผ่าน Google Form Third Party โดยผู้ตรวจราชการกรมที่ดิน เขต 8 และเขต 9 ซึ่งเป็นหน่วยงานกลาง ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ประเมินผลร้อยละ 99 อยู่ในระดับดีมาก
ก็มีความรู้สึกประทับใจนะคะของกรมที่ดินที่บ้านค่ายนะคะ เพราะว่าวันนี้มาแต่เช้าเลยอะค่ะมาถึงตั้งแต่8โมงตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ถึง8โมงครึ่งแล้วก็ให้เข้ามาได้เลยมารับบัตรคิวโดยที่ไม่ต้องรอให้ถึง8โมงครึ่งอะค่ะ
มาใช้บริการที่กรมที่ดินที่นี่ได้รับความสะดวกดีค่ะ และที่สำคัญค่ะ ที่จอดรถที่นี่กว้างขวาง และห้องน้ำก็สะอาดดีค่ะ เจ้าหน้าที่ภายในแล้วก็เจ้าหน้าที่น้องๆ ด้านหน้าแล้วก็ถ่ายเอกสารก็ให้การต้อนรับดีมาก แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกช่องเลยค่ะ
สำนักงานที่ดินจังหวัดระยองสาขาบ้านค่าย พัฒนาก้าวไกล บริการโปร่งใส ด้วยใจคุณธรรม